สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูแตงโมนะครับผม ในช่วงตอนที่สองนี้นะครับ ก็จะเป็นการตัดยอดนะครับ ผมจะตัดยอดที่ใบจริงมีประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบนะครับ อันนี้คือใบเลี้ยงนะครับ ใบเล็กๆเนี่ย ใบจริงก็นี่นะครับ หนึ่ง สอง นี่นะครับ ใบจริงนะครับ สาม สี่ ห้า หก ซึ่งผมได้ตัดยอดไปแล้วครับ นี่นะครับ ยอดเขานะครับ ก็มีประมาณ เจ็ดแปด ใบ แต่ผมเอาไว้ที่ หก ใบนะครับ ซึ่งเขาก็จะนี่นะครับ แตกแขนงออกมา นี่นะครับ หรือเรียกว่าเถานั่นเองนะครับ ซึ่งเถาตัวเนี้ยมันก็จะยาวออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะเอาเชือกมาโยงขึ้นไปเป็นค้าง ก็ได้เท่ากับว่าหนึ่งต้น สองเถาหรือว่าสองยอดนั่นเองนะครับ ซึ่งปุ๋ยเนี่ยมันขึ้นมาที่ยอดเนี้ยที่เราตัดไปแล้ว มันก็จะอั้นใช่ไหมครับ ปุ๋ยก็จะมาเลี้ยงในส่วนของใบ แล้วก็เถาแตงโมนะครับ นี่นะครับ นี่ผมก็จะทำการตัดยอดแตงโมแบบนี้ทุกยอดเลยนะครับ การมีสองยอดก็จะช่วยให้แตงโมของเรานะครับ มีใบที่เยอะ แล้วก็ในหนึ่งยอดเนี่ยเราก็จะไว้ลูกข้อที่ประมาณ สิบสอง หรือว่า สิบสาม ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใบเขาเยอะเขาก็ช่วยกันหาอาหารนะครับ เพื่อจะมาเลี้ยงลูก ลูกแตงโมก็จะได้ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัดยอดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่งอกแขนงออกมานะครับ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัดยอดเลยครับ นี่ครับ ตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับครับ มาดูในส่วนของการให้ปุ๋ยนะครับ ผมจะให้เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ซึ่งผสมน้ำหนึ่งฝาเนี่ยนะครับ ต่อหนึ่งลิตรนะครับ ซึ่งผมก็จะให้ทั้งทางรดทางราก แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ ผมผสมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปทางระบบรากได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนหน่อยนะครับ เราก็ ดูหน้าวัสดุปลูกของเราอย่าให้แห้งนะครับ พยายามรักษาความชื้นไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะฉีดพ่นทางใบนะครับผม น้ำหมักปลาทะเลเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ต้นแตงโมของเราทุกต้น โดนผมกุดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัดยอดที่ ห้าถึงเจ็ด ใบนะครับ เมื่อ ปุ๋ยหรือว่าอาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงที่ยอดไม่ได้ เขาก็จะมา ขยายที่ส่วนอื่นแทนนะครับ ก็จะมาขยายที่ส่วนของใบแทนนะครับ ใบแตงโมของเราก็จะได้ใบใหญ่นะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่ม ไว้ แขนงใหม่นะครับผมขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าแตงโมเนี่ยมันต้องไว้สองเถา ผมไว้ ยอดเดียวนะครับ ทำให้ลูกเขาเนี่ยเล็กลูกไม่ใหญ่นะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้ ในตอนที่สองเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ